เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สฟอ นำโดยนายณรัฐ รุจิรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ร่วมกับกฟผ.นะคะ นำโดยนายยงยุทธ ศรีชัย ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารด้านการใช้ไฟฟ้าและกิจการเพื่อสังคม พร้อมผนึกกำลังทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษานะคะ เปิดตัวโครงการศึกษาวิจัยจำลองกระบวนการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อผลักดันให้เกิดระบบการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ ภายใต้แนวความคิดนะคะ เศรษฐกิจหมุนเวียน มุ่งหวังให้เกิดการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ตามร่างพรบของกรมควบคุมมลพิษนั่นเอง
พอดีทางสภาอุตสาหกรรมเองนะครับก็เลยมาเรามาร่วมหารือด้วยกัน ก็ทางสภาอุตสาหกรรมก็เลยพยายามศึกษานะครับในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้แบบจำลองเรื่องการจัดการพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากกฟผ.แล้วก็ร่วมกันหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะกรมควบคุมมลพิษเราก็ทางกระทรวงเองก็ให้มาช่วยดูแลตรงนี้นะในเรื่องของแง่วิชาการผมคิดว่า สิบห้า เดือนที่กำลังที่เรากำลังศึกษาวิจัยเนี่ยมันจะเป็นใช้เป็นข้อมูลในการใส่เข้าไปเติมเต็มในตัวร่างพรบวีที่เรากำลังจะนำเข้า ซึ่งในขณะเดียวกันตัวร่างพรบวีที่เราจะได้ข้อมูลจากทางการศึกษาวิจัยครั้งนี้ บวกกับสิ่งที่เรา ได้ข้อมูลมาแต่ต้น เราจะนำผลักดันเข้าสู่การพัฒนากฎหมายของกระทรวงทรัพยากรซึ่งท่านปลัดกระทรวงจตุพรเป็นประธาน และเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าภายในกันยายนปีหกสี่เนี่ยตัวร่างพรบตรงนี้มันจะต้องสำเร็จออกมา เมื่อเราได้ร่างพรบเสร็จนะครับแล้วเราก็มีการบังคับใช้กฎหมายแก้ไขปัญหาในในทุกๆมิติในเรื่องของตัวซากอิเล็กทรอนิกส์ในขณะเดียวกันคู่ขนานวันนี้เราก็ต้องส่งเสริมเราต้องความทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนว่า ทำยังไงเพื่อจะไม่ให้ปัญหา ไอ้พวกเศษ ขยะอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะพวกสารโลหะหนักต่างๆที่มีการถอดคัดแยกเนี่ย ต้องกำจัดอย่างไรให้มันถูกต้องไม่เป็นผลกระทบต่อ ต่อสิ่งแวดล้อมนะและสุดท้ายไม่ให้ผลกระทบต่อสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนนะครับอันนั้นคือผมคิดว่า ภายในปีหน้าเนี่ยพยายามพยายามประมาณกันยาสิงหากันยาตัวร่างพรบนี้ก็จะออกมานะครับ ในขณะนี้ ของเดิมจริงๆมันมีบทกำหนดโทษอยู่ในมาตราที่ประมาณในหมวดสุดท้ายนะครับหมวดที่ห้านะครับของเดิมนะครับหมวดที่ห้าในเรื่องการบังคับบังคับและการลงโทษ ทีนี้ ไอ้ของเดิมนะเนื่องจากว่าบทลงโทษต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะแรงไปบ้างนะครับเพราะเรามองช่วงขณะนั้นเรามองเรื่องของความรุนแรงทีนี้พอเราได้รับฟังความเห็นเพิ่มเติมเนี่ยคงต้องลดลงนะครับแต่ว่าอันนี้ขอว่ารายละเอียดเดี๋ยวต้องให้ตัวร่างพรบนี้ให้มันผ่าน ผ่านตัวร่างออกมาก่อนนะครับ
คือที่มาที่ไปเนี่ยนะครับในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับมีงบวิจัยนะครับพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ซึ่งงบตัวนี้ของเรามีถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาทในแต่ละปี เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับงานวิจัยหรือโครงการวิจัยดีๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับทางสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ได้มาแสดงความจำนง แล้วก็บอกว่าสิ่งที่อยากจะของานวิจัยเนี่ยเพื่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่กฟผ.กำลังดำเนินการอยู่ นอกเหนือจากการที่จะผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยนะครับเราก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย หนึ่งในนั้นเรามีหน่วยงานก็คือฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้า ซึ่งฉลากตัวนี้เราได้จับมือเป็นพันธมิตรกับผู้ประกอบการ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ รวมแล้วปัจจุบันมีถึง ยี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ ใน ยี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้านับรวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา กฟผ.เนี่ยจ่ายฉลากไปแล้วถึง สี่ร้อย กว่าล้านฉลาก แสดงว่า จากฉลากที่เรามีศักยภาพอยู่ณปัจจุบันเราสามารถที่จะรวบรวมนะครับในส่วนของผู้ประกอบการให้มาร่วมมือกันจับมือเป็นพันธมิตรร่วมกันเพื่อที่ดำเนินการหลังจากที่มีงานวิจัยจำลองตรงนี้ผ่านทางเกณฑ์ของข้อกำหนดโครงการของฉลากได้ เราถึงเลือกที่ว่าอยากจะให้มีการดำเนินการในงานวิจัยฉบับนี้ ซึ่งงานวิจัยฉบับนี้ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนักประมาณ สิบห้า เดือน อย่างที่ท่านผอ.ได้กล่าวเรียนไปแล้วในการกล่าวรายงานนะครับ
ครับจังหวัดบุรีรัมย์นี้เป็นจังหวัดหนึ่งในสองจังหวัดที่เป็นพื้นที่ของการศึกษาครั้งนี้ครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์และอำเภอพุทธไธสงเนี่ยเรามีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่ มีอาชีพในการที่จะ คัดแยกคัดแยก สิ่งที่เป็น วัสดุเหลือใช้จากอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องการผลการศึกษาเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรที่จะให้การคัดแยกเหล่านั้นเนี่ยถูกต้องตามหลักวิชาการและทำอย่างไรที่จะให้ขยะเหล่านั้นเนี่ยสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไม่เกิดให้เกิดไม่ก่อให้เกิดมลภาวะครับในส่วนของบุรีรัมย์เนี่ยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะ เป็นพื้นที่ในการศึกษาครั้งนี้ครับ ในเบื้องต้นนะครับในบุรีรัมย์เองเนี่ยเรา ได้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายนะครับก็คือว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่คัดแยกขยะเนี่ยไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เบื้องต้นที่เราต้องทำอยู่แล้วก็ให้เขาตระหนักถึงว่า พวกสิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มีมีข้อดีก็คือว่าเราสามารถเอาไปจำหน่ายได้ ช่วยเหลือครอบครัวในเรื่องเศรษฐกิจได้แต่ขณะเดียวกันก็มีผลที่ก่อให้เกิดมลพิษกับตัวเขาเองและชุมชนเขาต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียนั้น คนที่ดำเนินการธุรกิจหรือประกอบกิจการลักษณะนี้ต้องคำนึงถึงสังคม โดยรวมด้วยครับ
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ได้รับมอบหมายมาจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ก็อย่างที่ท่านทางการไฟฟ้าบอกเราดีใจค่ะ ขอบพระคุณมากที่นนทบุรีเป็นจังหวัดที่ถูกเลือกเป็นต้นแบบ เพราะว่าจริงๆแล้วจังหวัดนนทบุรีเป็นเหมือนเมืองพี่เมืองน้องกับกรุงเทพมหานคร แล้วปัญหาด้านขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสูงมาก ซึ่งจากสถิติเนี่ยที่รวบรวมเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนี่ที่นนท์ที่เดียวก็ประมาณ สิบเอ็ด ตันนะคะ ที่เรายังมีการจัดการอย่างไม่ถูกต้อง แล้วก็มีทางเทศบาลนครนนท์ที่เดียวเองค่ะ ที่มีการจัดการอย่างครบวงจร แต่ถ้าได้การศึกษาวิจัยนี้มา มันจะเป็นฐานความรู้องค์ความรู้ที่ผลักดันในการจัดการและเข้าไปสู่ชุมชน เพราะว่าชุมชนเนี่ยเชื่อถือในเรื่องการไฟฟ้า เพราะเขาทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นองค์ประกอบในการทำงานรายงานการไฟฟ้า ก็ฝากตรงนี้ว่าถ้าเราได้ ไอ้ต้นแบบตรงนี้มาสำเร็จเนี่ยเราก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกัน แล้วก็ให้จังหวัดนนทบุรีเป็นต้นแบบของชุมชนเมือง บุรีรัมย์เป็นของชนบท แล้วมารวมกันหลายๆจังหวัดของประเทศไทยจะดำเนินการไปด้วยกัน และแก้ไขในดีที่สุดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ที่ทุกท่านทราบนะครับตัว ร่างพรบกำจัดซากเนี่ยถูกนำกลับมาปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมจากร่างฉบับเก่าเนี่ยก็คือการเพิ่ม หน่วยงานที่เรียกว่าองค์กรกลางนะครับมาอยู่ในระบบที่จะดูแลเรื่องของการจัดการซาก ทั้งหมดอย่างเป็นระบบนะครับ เพิ่มเติมจากหน่วยงานที่เดิมเนี่ยมีกำหนดอยู่แล้วก็คือศูนย์รวบรวมซาก โรงถอดแยกแล้วก็สุดท้ายก็เป็นโรงงานกำจัดซากนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีการจำลองบทบาทของหน่วยงานเหล่านี้นะครับตาม โมเดลที่ระบุอยู่ในร่างพรบ ทำไปพร้อมๆกับ การพัฒนาพรบนะครับ เพื่อที่จะ ศึกษารวบรวมข้อมูลแล้วก็ดูปัญหาอุปสรรค แล้วก็สิ่งที่ควรจะนำไปเสริมกับตัวพรบที่อยู่ระหว่างการจัดทำซึ่งพรบอาจจะออกก่อน ผลการศึกษาเนี่ยก็อาจจะไป ส่งต่อให้กับการออกกฎกระทรวงของกระทรวงต่อไปที่จะทำให้การปฏิบัติการนำกฎหมายออกไป ประยุกต์ใช้ในอนาคตเนี่ยมีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวพิสูจน์ว่า สิ่งที่เขียนไว้ เป็นโมเดลอยู่ในร่างกฎหมายเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเมื่อกฎหมายเนี่ยถูกประกาศใช้นะครับอันนี้เป็นเจตนาที่ทางฝั่งกลุ่มผู้ประกอบการสภาอุตสาหกรรมกลุ่มไฟฟ้าอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมไทยผู้นำเข้ารวมทั้งสถาบันไฟฟ้าเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมนะครับกับภาครัฐ ในการที่จะ สนับสนุนส่งเสริมให้การทำกฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในในส่วนของนี้นะครับในส่วนของโครงการนี้เนี่ยเรายังอยู่ในพื้นที่ที่ จำกัดสองพื้นที่นะครับการรณรงค์ก็จะผ่านเรื่องของการเปิดตัวในวันนี้แล้วก็รณรงค์ ในพื้นที่ที่เราดำเนินโครงการนะครับแล้วก็หลังจากที่ ได้ผลการศึกษานะครับเราก็จะมีการนำผลการศึกษาเนี่ยมา ประชาสัมพันธ์แล้วก็ขยายวงกว้างให้ประชาชนในส่วนอื่นๆได้รับทราบต่อไปนะครับ
ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ในประเทศไทยผลิตในประเทศไทยขายให้คนไทยเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในในส่วนของสลากฉลากเบอร์ห้าเนี่ยที่ทำมา สี่ร้อย ล้านชิ้นจริงมันมีมากกว่านั้นเยอะนะคะฉะนั้นเรารู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราจะทำให้มัน complete ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ได้เนี่ยเราต้องยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งคิดว่าทุกเรื่องนี้สิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันอยู่ลึกในหัวใจทุกคู่ทุกคนพอมันพูดถึงลูกหลานเราต่อไปจะอยู่ยังไงมันเป็นหน้าที่อะค่ะฉะนั้นพอมีพรบตอนนี้เนี่ย เราเราเราทราบว่ามันมียังมีขาดจุดโหว่หรืออะไรบางอย่างที่เราคิดว่าถ้าเรามาช่วยกันทำนะคะช่วยกันเติมเต็มเนี่ยมันจะเป็นพรบที่เสร็จสมบูรณ์และปฏิบัติได้ดีแล้วก็สามารถจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยลูกหลานไทยของเราในอนาคตเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะคะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เป็นแค่ starting นะคะ starting point แต่ว่าพอเห็นวันนี้ต้องบอกว่าปลื้มมากนะคะเพราะว่า ทุกคนมีความตั้งใจแล้วเดี๋ยวเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะต้องช่วยกันนะคะทำยังไงให้ให้เขาเห็นถึงความสำคัญนะคะในการที่เข้าร่วมนะคะในการที่เข้าร่วมแล้วก็มาช่วยกันเติมเต็มของพรบนี้ให้ออกมาให้มันคือคือโครงการนี้ให้ให้ออกมาให้ให้สำเร็จเพราะถ้าเกิดสำเร็จได้เป็นพรบออกมาตอนตอนปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่มีปัญหา นะคะแล้วเราก็คิดถึงประเทศไทยในสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นประเทศตัวอย่างของโลกด้วยซ้ำเราเป็นแหล่งผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่หนึ่งในใหญ่ที่สุดของโลกเรา export ก็เยอะ แล้วเราสามารถทำเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยให้เป็นสามารถ create สิ่งแวดล้อมดีๆให้กับสังคมและชุมชนได้
ที่พี่บอกว่าเป็นสาวโรงงานนะครับผมเป็นอาจารย์พูดยิ่งน่าเบื่อกว่านั้นอีกนะครับ ครับก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆว่าจริงๆแล้ว โครงการนี้นะครับก็ทางจุฬาร่วมมือกับทางสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งกฟผ.นะครับที่สนับสนุน เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราจะ เริ่มจากการที่ยังไม่ค่อยเป็นระบบ แล้วก็เตรียมเข้าสู่ระบบเพราะในการเตรียมเข้าสู่ระบบเนี่ยมันคงต้องเตรียมหลายๆด้านนะครับเดิมเนี่ยเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับต่อไปก็จะกระทบพวกท่านเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าปุ๊บมีคนซื้อคนขายหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยกังวลว่ามันไปไหนละนะครับทางหลายท่านก็พูดถึงว่ามีซาเล้งมีชุมชนคัดแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับมันก็มีปัญหาพัฒนาการขึ้นมาซึ่งแต่ละหน่วยงานนะครับอย่างจังหวัดบุรีรัมย์เองอย่างจังหวัดนนท์เองเนี่ยก็มีการพัฒนาไปนะครับแยกส่วนนะครับทีนี้เวลาเรามารวมเป็นพรบที่จะใช้กับหมดทุกคนเนี่ยนะครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยต้องกลับมาคิดหน่อยนึงว่าเมื่อมีการเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เหมือนเป็นการจำลองสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับกับสองที่หลักๆก็คือทั้งนนทบุรีกับทั้งบุรีรัมย์นะครับซึ่งมีปัญหาที่แตกต่างกันไปแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นจุดเด่นนะครับก็คือทั้งสองชุมชนเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มแข็งแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็จะจำลองจำลองว่าถ้ามันมีพรบเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเราต้องเตรียมพื้นที่ ในการที่จะรับต้องเตรียมคนในการรวบรวมการคัดแยกเราต้องมี facility ในการขึ้นทะเบียนจดนะครับมีระบบในการติดตามตรวจสอบว่าของใช้แต่ละชนิดเนี่ยมันไปที่ไหน นะครับอันนี้เราทำจากเล็กๆก่อนเพื่อดูซิว่าแล้วมันติดอะไรนะครับเดิมเนี่ยเราไม่เคยคำนึงถึงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราใช้ใช้ปุ๊บเราก็ใช้แล้วก็เสร็จแล้วก็เลิกต่อไปเนี่ยแล้วเผื่อเราจะใช้ไอเดียของการที่ว่าคนที่ใช้เนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์แค่ไหนนะครับเราอาจจะมีวิธีการเช่นเราไปถามก่อนถ้าต่อไปมือถือผมเพิ่มคนละพันไหวไหมอันนั้นก็เป็นทางหนึ่งนะครับเราก็ทำไปด้วยแต่ในทางนี้เนี่ยเราจะเอาความเป็นจริงเข้ามาว่าถ้าเราเอาเข้ามาปุ๊บมีกระบวนการในการจำลองกระบวนการทั้งหมดจนถึงปลายทางมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วก็จะมีรายรับเกิดขึ้นเข้ามาจากการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างที่ท่านทางผอ.ได้พูดถึงในในเวทีเนี่ยแล้วมันจะชดเชยกันเป็นเท่าไหร่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงและทำยังไงให้องค์ตรงนี้มันอยู่ได้ยืนยาวนะครับตัวผลการศึกษาก็จะเป็นข้อเสนอต่อไปว่าเมื่อเรา apply ใช้กับทั้งประเทศเนี่ยมีประเด็นอะไรที่เป็นควรจะเป็นข้อระวังบ้างนะครับแล้วก็ทางที่ทางผอ.ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พูดถึงก็คือว่าพรบเนี่ยมันเป็นภาพใหญ่ นั้นกฎหมายลูกต่างๆเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องเขียนและให้ปฏิบัติได้นะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้นะครับซาเล้งก็ยังอยู่ในกระบวนการว่าเขาจะเข้ามาร่วมกระบวนการได้ยังไง ที่มีผลกระทบสิ่งแวดล้อมน้อยลงผลกระทบสุขภาพตัวเขาเองชุมชนที่คัดแยกต่างๆอย่างเช่นบุรีรัมย์เนี่ยเขามีความพร้อมระดับหนึ่งทำยังไงให้เขากลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในพรบนี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของทั้งหมดนะครับ